ແຕ່ວ່າ ເອົ້າ ແກະໄດ້ໃດໂຕນີ້? ນີ້ໄດ້ແລ້ວ.
โอ้ย สั่น ล่าสุด สั่น แกะກ່ອງກໍຊິບໍ່ຖືກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອ້າວ ມີອີກ.
<laughs> ເພາະວ່າເພິ່ນຕ້ອງເຊບຢ່າງດີ ເພາະວ່າສົ່ງມາໄກເນາະ ຢ້ານມັນແຕກ ມັນຫຼາຍເດ້ເນາະ ເພື່ອຊິມາຮອດ.
ນີ້ກໍເພື່ອຊິຮອດ.
ແມ່ນ ນີ້ກໍປະມານ 7-8 ມື້ພຸ້ນແຫຼະ.
ເກືອບຮອດ 10.
ເກືອບຮອດ 10 ເພາະວ່າເນື່ອງຈາກການຂົນສົ່ງອາດຈະຊ້າແດ່ເນາະ ເພື່ອເພິ່ນຄັດສົ່ງຫຼາຍຕໍ່ເດ້. ຈັກເພິ່ນຢູ່ຈັງຫວັດອີ່ຫຍັງ ນ້ອງແພດຮູ້ບໍ່?
ຫຶ?
ຈັງຫວັດອີ່ຫຍັງເພິ່ນເຮັດງານ?
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖາມ.
ອໍ.
ເອົາແລ້ວ ຄືຫຼາຍແທ້ບັດນີ້ເນາະ.
ມາ ມາ ຂ້ອຍຊິແກະເອົານີ້.
ໃຊ່ວ່າໝໍເພິ່ນຈອດອັນນີ້.
ນີ້ ນີ້ ເຈົ້າເອົາກະແຈນີ້ແທງ ແທງສະກອດນະ ແທງໃຫ້ມັນຂາດ. ພີ່ນ້ອງ ເອົາ ເຮັດ ເຮັດ ມາລຸ້ນນຳກັນ ສີຫຍັງເນາະ?
ຍັງ
ເພິ່ນເຊບ ເພິ່ນລອບຄອບຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ເພິ່ນຢ້ານມັນແຕກເດ້.
ນີ້.
ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃນ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບແມ່ໄນນະພາ ຊາແນວ ຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂດຍພົບພໍ້ກັນມື້ນີ້ກໍຍັງຢູ່ຖຽງໄຮ່ຖຽງນາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ <laughs> ມື້ນີ້ແມ່ໄນນະພາເອງກໍໄດ້ຮັບໜ້າທີ່ເນາະ ເປັນສະພານບຸນ ຫຼືວ່າສະພານຮັກໃຫ້ກັບອ້າຍແທນເນາະ ເພິ່ນຢູ່ທາງຝັ່ງໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະເປັນບ່າວລາວໃຕ້ນີ້ແຫຼະເນາະ. ເພິ່ນໄດ້ຝາກເຄື່ອງມາໃຫ້ທາງນ້ອງແພດເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ່ອງໜຶ່ງເນາະ ກະໃຫຍ່ເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ໄປຮັບມາແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປມອບໃຫ້ນ້ອງແພດເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາຍໃນກ່ອງບໍ່ຮູ້ວ່າມີຫຍັງແດ່ ອັນທີ່ແມ່ໄນນະພາຮູ້ກໍຄືວ່າມີໂທລະສັບເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຈັກອີ່ຫຍັງແດ່ໃນກ່ອງນະ ກະຊິແມ່ນຂອງຂວັນແທນໃຈອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຖ້າໄປເບິ່ງໄປຊົມໃຫ້ນ້ອງແພດເພິ່ນເປັນຄົນ แกะกล่องให้เบิ่งเนาะพี่น้อง <laughs> โดย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ไว้วางใจมอบหมายให้แม่ในนภาได้เป็นสะพานบุญและสะพานหักให้ในครั้งนี้เนาะโดยก็ขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขกายสบายใจประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะโดยขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อเนาะสมหวังในทุกสิ่งที่คาดหวังไว้เนาะเฮ็ดหยังกายราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างบ่ให้มีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้น โดยทางแม่นายนภาเองก็หากันมาฮอดเนาะพี่น้องก็สิได้ พักผ่อนจักหน่อยก็สิได้เดินทาง นำกล่องไปให้น้องแพทย์เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ก็โทรหาน้องเพิ่นบ่ติดเนาะบ่ฮู้ว่า เพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่แต่ก็สิเสี่ยงเมื่อเบิ่งพี่น้องเอ้ยโชคดีก็พ่อเพิ่น โชคบ่ดีก็น้องเพิ่นไปหน้าเนาะ ก็สิไว้มือใหม่อีกพี่น้องเอ้ยก็สิเสี่ยงไปเลยเพราะว่ามื้อนี้ก็ แดดออกเห็นแสงแดดบางที่เฮา เพื่อสิติดต่อน้องเพิ่นได้ยันว่าฝนตกฝนหยังจังเนี่ยจังซี่นะเนาะไปยากพี่น้องเอ้ย โดยอาจังใดก็ฝากเลยเด้อเนาะฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แม่ในนภานำเด้อเนาะที่สำคัญก็บัก <coughs> ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่พอได้มีแฮงกำลังใจให้คลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย โดยถ้าหากว่าแม่ในนภานี่เนาะได้เว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่ถูกบ่ต้องบ่ม่วนบ่นวลหูจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อเนาะไปพี่น้องเว้าหลายก็แฮงยาวแฮงยืดเนาะ ไปติดตามรับชมกันเลยพี่น้องเอ้ย จะเอทุกคนเปิดกล้องมากะอยู่เฮือนน้องแพทย์มื้อนี้เนาะ <laughs> อ่ะสบายดี FC ในน้องแพทย์
โดยสบายดี
โดยมื้อนี้พ่อน้องเพิ่นอยู่บ้านอยู่เฮือนเนาะ
โดย
<laughs> เป็นจังไดบ่ได้ออกมื้อให้มื้อหน้าบ่
ออกไปอยู่มื้อเช้านี่ก็กลับเข้ามาอีก
ไปเลยมื้อเช้านี่นะ
แม่น้ำมันมากเด้
โอ้แม่นเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งเนาะ
โดย
เอ้าอยู่เฮือนอยู่ซ่านที่ก็มีข้าวมีน้ำกินบ่
มี
มีเครื่องครัวเรียบร้อย
มีเรียบร้อยซื้อมาไว้นะ
อ๋อมีทั้งสองชุดอยู่เฮือนอยู่หน้าเนาะ
โดย
มันจังสบายเวลาไปบ่ได้อย่างซี่แหล้วเนาะ
โดย
กินข้าวกับหยังอยู่ผู้เดียวมื้อนี้
ข้าวกับปิ้งไก่ปิ้งไก่
กินกับปิ้งไก่ เดี๋ยวว่าหาจับไก่เขาแถวนี้
ว้าย
<laughs> รกคนล้นปีก <laughs> อยู่ผู้เดียวเนาะ เป็นจังไดเนาะคือเสร็จแตกบึ้มบึ้มแท้
โอ้
<laughs>
ย
ปิดไว้ก่อนก็ได้เด้อลมกันก่อนเนาะ
โดย
คันบ่สำคัญปานใดนะคันว่ามีเวียกก็ ตอบเพิ่นก่อนก็ได้
บ่มี
ทางแม่นายนภาเองก็ได้รับหน้าที่ <coughs> เป็นสะพานบุญหรือว่าสะพานหักเนาะมื้อนี้ก็ไปรับกล่องเพิ่นฝากมาแต่ฝั่งไทยเพิ่นแหละเนาะตอนนี้ก็ได้มาฮอด เพื่อนน้องแพทย์แล้วก็สิมอบกล่องให้เพิ่นทุกคนเลยบ่ แม่นายนภาเองก็บ่ฮู้ว่าในกล่องนี่นะมีหยังแน่ ມີຫຍັງນ້ອງແພດ?
ມີໂທລະສັບ ແລ້ວກໍມີໝີ່ ມີເສື້ອ ທາງເພິ່ນບອກ.
ໂອ້ ແກະເບິ່ງດູ ແກະໃຫ້ແມ່ໃນນະພາເບິ່ງດູ. ໂອ້ຍ ລາກມາເພື່ອຊິຮອດແພດເອີຍ. ມີມີດບໍ່? ເອົາມີດມາ.
ບໍ່ມີ. ແກະເອົາ.
ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງດອກມື້ນີ້ <laughs> ເບິ່ງຊົງສະກອດຫຼາຍຄັກ. ປ້າ ກ່ອງບັກໃຫຍ່ເລີຍທຸກຄົນເລີຍເນາະ. ສົ່ງຫຼາຍຕິດຫຼາຍຕໍ່ພຸ້ນນະ. ຍາກສ່ຳໃດກໍສູ້ແມ່ນບໍ່ແພດ? ຄັນແກະບໍ່ໄດ້ເອື້ອຍຊິແບກເມືອເດ້. ຢູ່ນາມີດຫຼາຍຊ້ຳ. ໂອ້ ງ່າຍຢູ່ເນາະ ຫຼືວ່າສອງຊັ້ນບໍ່? ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ໂອ້
ມີເສື້ອ.
ເສື້ອຄູ່ຈ້າງນີ້ <laughs> ພໍດີເລີຍ. ບອກເພິ່ນບໍ່ວ່າໃສ່ໄຊຫຍັງ?
ບໍ່ໄດ້ບອກ.
ໂອ້ ເພິ່ນໜ້າຈະເບິ່ງຮູບຮ່າງໃນຄລິບເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຄືແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ <laughs> ຍິ້ມບໍ່ຮຸບເລີຍນ້ອງແພດ.
ແລ້ວກໍມີ
ປ້າ ພຸ້ນນະ ຍຳກຸ້ງເນາະ ມາມ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຜູ້ ອໍ ສະຫຼຸບແລ້ວກໍຄື ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ໝີ່ບໍ?
ໂດຍ. ມີຖົງເສື້ອ. ໂອ້ຍ ງາມແທ້ວະ.
ນະ ຖືກໃຈເພິ່ນໂຕນີ້. <laughs> ອີຫຍັງເດ້ນີ້? ຊຸດ ເປັນອັນຊຸດກະໂປງ ບໍ່ແມ່ນຊຸດນອນເນາະ ຊຸດລວມເນາະ. ນ້ອງແພດສູງຊ້ຳ ໃສ່ພໍດີຮອດກົກຂາອ່ອນເລີຍ. <laughs> ໂອ້ ມີກະເປົານຳເນາະ. ຈ້ອຍຢູ່ຫັ້ນບໍ່ຈັກໂທລະສັບນະ ຄືສຽງໜັກເນາະ. ໂອເຄເນາະ ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ເລີຍເນາະ. ເສື້ອມີ ໃຫ້ມາເບິ່ງດູໂທລະສັບຫະ. ວ້າຍ ອັນນີ້ຂອງຂ້ອຍຊື້ມາຝາກລູກ.
ຈະໄດ້ບັດນີ້ຄືຫຼາຍຖົງແທ້.
ລະວັງເດີ ເປີດອອກມາລະເບີດແລ່ນວ່າມັນກໍບໍ່ທັນ.
ວ່າຕິບໍ່? ນີ້
ຫຍັງນະ?
ສາຍສຽບ ເບິ່ງ.
ໂອ້ຍເນາະ
ວ່າສີສັ້ນໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຮາ ສີສັ້ນໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ສາຍສຽບກັບແນວແຍ່ຊິມ. ນີ້
ສາຍສະມໍທອກ ໃສຢາກເບິ່ງໜ່ວຍອັນພຸ້ນນະດຽວນີ້. ໂອ້ຍເນາະ ຂ້ອຍລຸ້ນກໍຮອດສາວແພດອີກ.
ແຕ່ວ່າ ເອົ້າ ແກະໄດ້ໃດໂຕນີ້.
ເອົ້າ ແກະຍາກແທ້.
ນີ້ເອົາກະແຈ.
ເອີຍ
ເອົາກະແຈຫັ້ນແທງ.
ເຮີ້ຍ ຄືຍາກແທ້ເນາະ.
ແກະກ່ອງຍາກ ໃຄກໍເກັບເງິນຊື້ຢູ່ເດ້ເຮີ້ຍ <laughs> ຂ້ອຍວ່າ
ໄດ້ຕິ
ເພື່ອຊິໄດ້ ເພື່ອຊິພໍເນາະ. ແກະກ່ອງອັນນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ດົນກໍໄດ້ແຫຼະ.
ນີ້ໄດ້ແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ສັ່ນ ລ່າສຸດ ສັ່ນ ແກະກ່ອງກໍຊິບໍ່ຖືກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອ້າວ ມີອີກ.
<laughs> ເພາະວ່າເພິ່ນຕ້ອງເຊບຢ່າງດີ ເພາະວ່າສົ່ງມາໄກເນາະ ຢ້ານມັນແຕກ ວ່າ
ຊ່ວງຊິຍາກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງວ່າແກະ
ລະຫວ່າງຂົນສົ່ງກະມັນຫຼາຍເດ້ເນາະ ເພື່ອຊິມາຮອດ.
ນີ້ກໍເພື່ອຊິຮອດ.
ແມ່ນ ນີ້ກໍປະມານ 7-8 ມື້ພຸ້ນແຫຼະ.
ເກືອບຮອດ 10.
ເກືອບຮອດ 10 ເພາະວ່າເນື່ອງຈາກການຂົນສົ່ງອາດຈະຊ້າແດ່ເນາະ ເພື່ອເພິ່ນຄັດສົ່ງຫຼາຍຕໍ່ເດ້. ຈັກເພິ່ນຢູ່ຈັງຫວັດອີ່ຫຍັງ ນ້ອງແພດຮູ້ບໍ່?
ຫຶ?
ຈັງຫວັດອີ່ຫຍັງເພິ່ນເຮັດງານ?
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖາມ.
ອໍ
ເອົາແລ້ວ ຄືຫຼາຍແທ້ບັດນີ້ເນາະ.
ມາ ມາ ຂ້ອຍຊິແກະເອົານີ້ <laughs> ມາໃຫ້ຂ້ອຍກໍໄດ້ເດີ ຄັນແກະຍາກ.
ໃຊ່ວ່າໝໍເພິ່ນຈອດອັນນີ້
ນີ້ ນີ້ ເຈົ້າເອົາກະແຈນີ້ແທງ ແທງສະກອດນະ ແທງໃຫ້ມັນຂາດ. ພີ່ນ້ອງ ເອົາ ເຮັດ ເຮັດ ມາລຸ້ນນຳກັນ ສີຫຍັງເນາະ?
ຍັງ
ເພິ່ນເຊບ ເພິ່ນລອບຄອບຄັກອີ່ຫຼີເນາະ.
ເອີຍ
ເພິ່ນຕັ້ງຊື່ມາເຊີໄພບໍ່ ຫຼືວ່າເຈົ້າຈະບອກເພິ່ນວ່າໂທລະສັບບໍ່ດີບໍ່?
ເຮົາບອກເພິ່ນວ່າໂທລະສັບບໍ່ດີ.
ອໍ ເພິ່ນໄດ້ຖາມບໍ່ວ່າເອົາບໍ່ໂທລະສັບ?
ໂດຍ ເພິ່ນຖາມ ເຮົາກໍເລີຍຕອບວ່າເອົາ. ເອົາແລ້ວກໍມີຫຼາຍຊັ້ນແທ້.
ເລີ່ມແລ້ວ ເລີ່ມຂ້ອຍຊິໄດ້ເກັບແລ້ວ ນ້ອງແພດຊິດຶກຖິ້ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ <laughs> ເພາະວ່າເພິ່ນຢ້ານມັນແຕກເດ້.
ນີ້
เฮ้ย <laughs> โผเพิ่นเซฟอย่างดี ยังอีกนี่นี่นี่เจ้าแกะนี่ เออล่ะ
อืม
เด้อความรู้สึกเป็นจังได
เออกดตื่นเต้นเลย
<laughs> อย่าให้ได้เว้ย เปิดเครื่องมึงอยู่ เออ เอ้า
เออมีรหัส รหัสได้ไหนวะ
เพิ่นบอกเราบ่
คือว่าเราบอกเขาอยู่ เอ้ย สิมานั่งค้นรหัสบัดนี้
เออบ่เป็นหยังก็ไว้หั่นแหละ อันนั้นเบิ่งเปิดเครื่องใช้รุ่นอีหยังน่ะเบิ่ง
Oppo
โอ้ Oppo เนาะ บ่ว่าแล้วน้องแพทย์บัดนี้ย่างบ่ฮอดหน้าง่ายดอกถ่ายรูปเนาะ
<laughs>
กล้องดีดี Oppo
เซลฟี่
เชียฟี่เพื่อสิฮอดหน้า แม่ว่าโอ้ยตั้งแต่ลูกสาวได้โทรศัพท์ใหม่นี่ว่าซั่น
<laughs> ไปหน้าคือนั่นหอด
<laughs> ไปหน้ากะซวยว่าซั่นมาก็มาแต่เว้นว่าซั่นเนาะเพื่อมาฮอดเฮือนเชียฟี่มานำทาง <laughs> ใช่มีหยังสิบอกอ้ายเพิ่นบ่ บอกในคลิปมีบ่
โอ้ย
บ่มีโอ้ น้องเพิ่นก็เขินเนาะทุกคนก็ ให้
เปิดรหัสได้แล้ว
เพิ่นนั่นว่า ไปคุยกันหลังไมค์เนาะเพราะว่าเพิ่นคุยกันอยู่แล้ว
โดย
<coughs> ตื่นเต้นพอ ยิ้มบ่หุบ <laughs> เป็นของขวัญแทนใจเนาะพี่น้อง
โดย
<laughs> เป็นจังไดความรู้สึก
เอ้ยแบบตื่นเต้นมาจากคนสิว่านะจิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวเลย
อ่ะเก้ยน้องข่อย เครื่องแรกบ่นี่ที่ว่าได้ มีคนซื้อให้
เครื่องแรกเลย แบบตอนแรกในชีวิตอะนะ
เครื่องที่ใช้ปัจจุบันนี่ได้สหาเงินซื้อเองบ่หรือว่าจั่งใด
หาเงินซื้อเองเครื่องนี้นะ
เอา
แบบราคามันก็บ่ได้แพงดอก
เท่าไรราคาโทรศัพท์เจ้าใช้
1,800,000
ราคา 1,800,000
ซื้อแต่ กี้
ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทเนาะ
โดย
2,000 ประมาณ 2,000 กว่าบาทนี่แหละใช้งานได้จักปีแล้วโทรศัพท์เครื่องเก่า
ปีปลายแล้วนะเออบ่แม่นว่ะ2-3 ปีเลย แม่นบ่
โอ้ คือทนแท้ล่ะ แสดงว่าใช้โทรศัพท์แบบ
เอ้ยตกน้ำสองเทื่อเลย <laughs> โดย
เพี้ยนเนาะ ตกสองเทื่อแล้ว
ไปเอาขึ้นมาทัน
ตากแดดเองบ่หรือไปสอบ
บ่เฮ็ดเอง
เออ เพราะว่าตกยังบ่เหิงเนาะ
<laughs> โดยตกคาเดียวหนึ่ง
ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะทุกคน เพราะว่าเครื่องแรกในชีวิตที่ว่ามีคนซื้อให้ จั่งใดซะ น้องแพทย์สิจริงจังนำเพิ่นอยู่บ่
โอ้ แบบจริงจัง 100% เลย ถ้าแบบซี้นะ
เอ้ย โอ้ย สิได้เห็นหน้าแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว สิได้อันโทรมาคุยเห็นหน้ากันแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ดีใจนำน้องเพิ่น เฮ็ดจั่งใด ตอนแรกกะเพิ่นเว้าว่าถามว่าเอาบ่โทรศัพท์ น้องแพทย์เชื่ออยู่บ่ว่าเพิ่นสิซื้อให้อีหลีบ่
เฮาก็ตอนแรกเฮาก็บ่เชื่อเนาะ ลังเลอยู่เด้
เออ
แต่พอว่าได้แล้วก็ อุ้ย
บ่เชื่อจนฮอดมื้อนี้จั่งเชื่อบ่
โดย
พี่น้องเอ้ย <laughs> ความรู้สึกเป็นจั่งใดแบบรอคอยน่ะ
แบบว่าเฮาสิได้หรือบ่ หรือว่าเพิ่นขี้ตั๋วบ่ ประมาณนี้แหละ คือ
เพราะว่ามันก็หลายมื้อเนาะ
โดย มันบัดเหิงเด้ มันก็สิเข้า 10 มื้อเลย
<laughs> ทรมานพอสมควร
<laughs>
ในการรอคอย
แต่ก็คุ้มค่าอยู่
<laughs> มื้อนี้ก็การรอคอยก็ได้สิ้นสุดเนาะ
โดย
เครื่องมาฮอดมือน้องแพทย์แล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลย ถูกใจอยู่บ่สีอะ
ถูกใจอยู่สี
เลือกเองบ่หรือเพิ่นซื้อให้เลย
เพิ่นซื้อให้เลย
โอ้ แสดงว่าเพิ่นก็ฮู้ใจน้องแพทย์เนาะ
โดย
ทั้งเสื้อผ้า ทั้งสีโทรศัพท์ คือเสื้อเพิ่นจับขึ้นมาก็ โอ้ย งามเด้เพิ่นน่ะ ถูกใจพี่น้องเอ้ย <laughs> ปกตินี่เสื้อผ้านี่ไปนี่เลือกเองบ่ หรือว่าพ่อแม่ซื้อให้
เลือกเอง
โอ้ เอ้า บางคนแบบบ่ค่อยได้อันนั่นเด้ มีแต่แม่ซื้อมาให้จั่งซี้นะ บัดพอ
เดี๋ยวนี้นะ เฮาได้ออกตลาดเองแล้ว แบบใหญ่เป็นโต ใหญ่เป็นสาวค่ะ
เออ ใหญ่แล้วก็ไปไสก็ไปซื้อเองบัดนี้เนาะ
โดย ไปกับหมู่
โดย บางคนน่ะแบบว่าไปเองอยู่เลือกบ่ถูกนะ แบบเคยแบบเพิ่นซื้อให้
โอ้ย จับไปโลดแล้ว
<laughs>
จับมาแทะ โอ้ย ว่า
ของทุกอย่างมื้อนี้ถูกใจแม่นบ่
โดย ถูกใจเบิด
<laughs> อ่ะ อวยพรให้อ้ายเพิ่นได้ไหม ให้เพิ่นหาเงินได้หลายๆ ฮะ
โอ้ย อวยพรให้ได้บัด
เอ้า จั่งใดมันดีก็อวยพรให้เพิ่นแหละเนาะ
เออ อวยพรบ่เป็นซ้ำ
อวยพรบ่เป็น หรือว่าน้องเพิ่นอายกล้องเนาะ <coughs> ก็ให้เพิ่นไปคุยกันหลังไมค์พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บางทีเพิ่นก็อายข้อยนำ <laughs> ที่เพิ่นเว้าหลังไมค์เพิ่นอาจจะเว้าเป็นอยู่ดอกเนาะ อุ้ย ขอบใจกันเอง ทางแม่นายนภาเองก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเนาะ ที่ว่าไว้วางใจให้แม่นายนภาเป็นสะพานบุญ และก็สะพานฮักให้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้มามอบเครื่องมอบของให้น้องแพทย์แล้วเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าภารกิจสำเร็จเนาะ
โดย
<laughs> ก็ขอให้อ้ายเพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญในหน้าที่การงานเนาะ
โดย
หน้าที่การงานเจริญยิ่งๆ ขึ้นไปว่าซั่นซะเนาะ ขอมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต สุขกายสบายใจ สมหวังในความฮักเนาะ
โดย
สมหวังแท้ถ้าว่าน้องแพทย์จริงใจเนาะ
โอ้ยจริงใจ
<laughs> ยิ้มได้ยินคำนี้ก็มีแฮงสู่งานเลยเนาะทางเพิ่นก็ดิ <laughs> อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะได้มอบเครื่องให้เรียบร้อยภารกิจสำเร็จก็สิได้ขอโตวกลับก่อนบัดนี้มีเวียกไปต่อเนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะสบายดีน้องแพทย์
โดยสบายดี